คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่ 1 โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน 63 สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก 35 งวดเป็น 36 งวดครับ เป็น 36 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 3 งวดนะครับ ล่าสุดเข้าไม่หลุดนะ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยครับ มาดูวิธีการคำนวณกันครับ
เข้าตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน 63 ใช่ไหมครับ 16 พฤศจิกายน 63 ครับ ที่ออก 972 661 2ตัวออก 46 นะครับเราใช้ในส่วนของหลัก 10 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1ครับ 6บวก1เป็น 7 7บวก1คงที่เป็น 8 ใส่ 8 8บวก1คงที่เป็น 9 ใส่ 9 9บวก3คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2บวก1คงที่เป็น 3 ใส่ 3 3บวก1คงที่เป็น 4 ใส่ 4 4บวก6คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0บวก1ที่ได้ 1 ได้แต้ม 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 8 9 2 3 4 0 1 8 9 2 3 4 0 1 ครับ1ธันวาคม 63 ครับ ออก 1 0 0 9 9 4 2 ตัวออก 8 3 9บวก9เป็น 18 18บวก4 18 19 20 21 22ได้แต้ม 2 ครับเห็นไหม แล้วก็นี่ก็ได้รันมาเรื่อยๆ 16 สิงหาคม 64 ครับ ที่ออก 0 4 6 7 5 0 2 ตัวล่าง 2 3 นะครับ ทวนสูตรอีกทีนึง หลัก 10บวกหน่วยครับ 5 10 บนหน่วยบนนะ5บวก0ได้ 5 5บวก1คงที่เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น 7 7บวก3คงที่เป็น 10 4 0 0บวก1คงที่ได้ 1 1บวก1คงที่ได้ 2 2บวก6คงที่เป็น 8 8บวก1ที่เป็น 9 ได้แต้ม 6 7 0 1 2 8 9 6 7 0 1 2 8 9 ครับแล้วมาดู1กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 ออก 475 ครับ 475 475 4บวก7เป็น 11 11บวก5เป็น 16 ได้แต้ม 6 ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเข้าจริงนะ ต่อมาครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 ออก คำนวณในส่วนของแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 3 4 7 8 9 5 6 3 4 7 8 9 6 ครับ 16 กันยายน 64 ออก 0 7 0 9 3 5 9 3 5 9บวก3เป็น 12 12บวก5เป็น 17นี่ครับ แต้ม 7 16 กันยายน 64 ครับ คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 9 0 3 4 5 1 2 9 0 3 4 5 1 2 ครับ เรามาดู 1 ตุลาคม 64 ล่ะ ออก 5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่าง 8 3 5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่าง 8 3 1 7 1 1บวก7เป็น 8 8บวก1เป็น 9 ได้แต้ม 9 ครับ มีแต้ม 9 1 ตุลาคม 64 ครับ 5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่าง 8 3 นะครับ สักครู่นะครับ เลื่อนกล้องนิดนึงนะครับ 1 ตุลาคม 64 เราคำนวณในส่วนของแต้ม2ตัว แต้ม3ตัวได้ 9 0 3 4 5 1 2 9 0 3 4 5 1 2 ครับ เรามาดูนะ 16 ตุลาคม 64 ออก 3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง 3 8 นะครับ 3บวก7เป็น 10 10บวก2เป็น 12 นี่ครับ ได้แต้ม 2 16 ตุลาคม 64 ล่ะ 3 8 2 3 8 6 3 7 2 2ตัวล่าง 3 8 7บวก2 7 8อ่ะคำนวณตรงนี้หน่อยละกัน 10บวกหน่วย 7บวก2 7 8เป็น 9 9บวก1คงที่เป็น 10ใส่ 0 0บวก1คงที่ได้ 1 1บวก3คงที่เป็น 4 4บวก1คงที่เป็น 5 5บวกอีก1คงที่เป็น 6 6บวก6เป็น 12ใส่ 2 2บวก1คงที่เป็น 3 ได้0 4 1 0 1 4 5 6 2 3 1 พฤศจิกายน 64 ครับ045 ออก 0 4 5 0 3 7 2ตัวออก 95 0บวก3ได้ 3 3บวก7เป็น 10 ได้แต้ม 0 ครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 ครับ 0 4 5 0 3 7 2ตัว95 นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1 2 5 6 7 3 4 1 2 5 6 7 3 4 ครับ เรามาดู 16 พฤศจิกายน 64 ออก 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่าง 57 นะครับ 7บวก6เป็น10 7บวก6เป็น13 13บวก1เป็น14ได้แต้ม4ครับ16พฤศจิกายน64ออก032 761 2ตัวล่าง57นะครับ คำนวณแต้มอันนี้หลุดที่ว่ามันหลุดหนึ่งงวดนะครับ น้อยนิดนึงนะครับ มันมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง ต่อมาครับ1ธันวาคม64 077258 2ตัวล่างออก82นะครับ5บวก5บวก8เป็น5บวก8เป็น13 13บวก1เป็น14ใส่4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1ที่เป็น9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก1ที่เป็น7ได้4 5 8 9 0 6 7นะครับ16ธันวาคม65ครับออก6 3 9 2 3 5 2 9 8 3นะครับ นี้แต้มนี้ใช่ป่ะ16ธันวาคมออก2 3 5 2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น10ใส่0แต้ม0ครับ16ธันวาคม64ครับ3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก1ที่เป็น4 4บวก1ที่เป็น5 5บวก6เป็น11ใส่1 1บวก1เป็น2ได้9 0 3 4 5 1 2ครับ30ธันวาคม64ออก068 068 6 8บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ครับ ต่อมาล่ะ30ธันวาคม64 30ธันวาคม64ครับออก8 1 9 0 6 8 2ตัวละ36ใช่ไหม เรามาดูนะ6บวก8เป็น14 14บวก1เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก3คงที่เป็น9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0บวก1ที่ได้1 1บวก6คงที่เป็น7 7บวก1ที่เป็น8ได้5 6 9 0 1 7 8 5 6 9 0 1 7 8ครับเรามาดูนะ17มกราคมล่ะ5 6 9 0 1 7 8โอเค17มกราคมออก8 8 0 1 5 9 2 9 2 1บวก5เป็น6 6บวก9เป็น17จ้า1 1บวก5เป็น6 6บวก9เป็น15นะครับได้แต้ม5นะครับต่อมา17มกราคมล่ะ17มกราคม65 8 8 0 1 5 9 2 9 2นะครับ5บวก9 9 9บวก5เป็น14 14บวก1คงที่เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก3คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก6คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8ได้5690178 5690178นะครับ1กุมภาพันธ์65นะครับ944308 2ตัวล่าง30นะครับ0บวก8ได้0 0บวก8ได้8นะครับ8บวก1คงที่เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก3คงที่ได้3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก6คงที่เป็น11ใส่1 1บวก1ที่ได้2ได้แต้ม9034512ครับ เรามาดู17มกราคม17กุมภาพันธ์65ครับออก098 597นะครับ2ตัวล่างออก57ครับเรามาดู5บวก9เป็น14 14บวก7เป็น14บวก7เป็น21แต้มแต้ม1ครับ นะครับต่อมาครับเราดู17กุมภาพันธ์65ครับ098 597 2ตัวล่าง57นะครับ9บวก7เป็น ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง9บวก7เป็น16 16บวก1เป็น16บวก1เป็น17ถูกต้องไหมครับ7บวก1คงที่เป็น8ใส่8ครับ8บวกอีก3ครับ8 9 10 11ใส่1ครับ1บวกด้วย1คงที่เป็น2ครับใส่2 2บวก1คงที่เป็น3ครับ3บวก6คงที่เป็น9ครับ9บวก1คงที่เป็น10ครับใส่0ได้แต้ม
1มีนาคมครับออก061905 2ตัวล่าง07ครับแต้ม3ตัวบนใช่ไหม9บวก0บวก5เป็น14 14นะครับ9บวก0เป็น9 9บวก5เป็น14ก็ต้องได้แต้ม4ใช่ปะอันนี้ก็หลุดเป็นครั้งที่2ปะโอเคตั้งนะครับที่2มาดูสถิติรวมๆนะครับ โดยเรามาดูต่อ1มีนาคม นะครับ061905 2ตัวล่าง07นะครับ0บวก5ได้5 5บวก1คงที่เป็น6ใส่6นะครับสักครู่ครับ ใส่6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1ที่ได้1 1บวก1ที่ได้2 2บวก6 7เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น โอเคเป็น9นะครับได้6 7 0 1 2 8 9นะครับ16มีนาคมครับออก7 3 7 8 6 7 2ตัวล่างออก03นะครับ8บวก6เป็น14 8บวก6เป็น8บวก6เป็น14 4บวก7 4บวก7เป็น11ปะโอเคได้แต้ม1นะครับ เมื่อล่าสุดเข้านะ ได้1นี่ครับตัวนี้ โอเค นะครับ16มีนาคม65ครับ7 3 7 8 6 7 2ตัวล่างออก03 6กับ7บวกกันเป็น13 13นะครับ8บวก7เป็น13 13บวก1คงที่เป็น14ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก3คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก1ที่เป็น7โอเคได้แต้ม3ตัวบนแล้วครับ1เมษายน65ครับออก9 7 0 6 1 8 2ตัวล่าง10ครับ6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15ได้แต้ม5ครับแต้มนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0สักครู่ครับใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 16เมษายนครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก58นะครับ9บวก1เป็น10 10บวก9เป็น19ได้แต้ม9มันไม่มีนะครับเลยหลุดเป็นงวดที่3หลุดเป็นครั้งที่3แล้วก็จะเขียนกำกับไว้ เก็บสถิติกันยาวๆเพื่อนำเอาไปเทียบ อ่ะเรามาดูครับ หลัก10บวกหลักหน่วยครับ9บวก1เป็น10 1บวก9เป็น10 10บวก1ครับ10บวก1ได้11ใส่1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก6เป็น13ใส่3 3บวก1ที่เป็น4 2พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ตัวล่าง0 9 6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12ได้แต้ม2มีไหม นี่ครับแต้ม2เห็นไหมครับ ต่อมาครับ2พฤษภาคม6 5 8 6 4 2 2ตัวล่าง0 9 4บวก2เป็น6 4 5 6 4 5 6 6บวก1คงที่เป็น7ครับใส่7 7บวก1คงที่เป็น8ใส่8 8บวก3เป็น8 9 4 11ใส่1 1บวก1เป็น2ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3ใส่3 3บวก6เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 16 พฤษภาคมครับ ออก 155 0 1 2 2 0 6 3ตัวครับ0บวก1ได้1 1บวก2ได้3ได้แต้ม3นะครับ ต่อมาครับเรามาดู หลัก10บวกหน่วยของรางวัลที่1 1บวก2เป็น3นะครับ3บวกด้วย1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก3คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก6ที่ได้6 6บวก1ที่เป็น7 1 มิถุนายนครับ ออก3 1 9 1 9 6 2ตัวล่างออก0 2นะครับ9บวก1เป็น10 10บวก6เป็น16ได้แต้ม6นะนี่แต้ม6เราคำนวณกันไว้1 มิถุนายนครับเรามาดูกันต่อ9บวก6เป็น15อ่ะ15นะ9บวก6เป็น15 15บวก1คงที่15บวก1คงที่เป็น16ใส่6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1ที่ได้2 2บวก6 7เป็น6 7เป็น8ใส่8 8บวก1ที่เป็น9เรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรของแต้ม3ตัวบนสูตรที่1นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยสถิติ36-3นะครับ ล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะ ดูเสร็จชมเสร็จกดแชร์ลง Facebook ลงไลน์ของท่านด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ